นะคะพี่ๆ ใครขับรถยนต์แล้วยังไม่มีหัวเกียร์มาซื้อหัวเกียร์กับหนูได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานหัวเกียร์ไทเทนะคะ ลูกค้านี่หนูจะมารีวิว2รุ่น2รุ่นที่แตก3รุ่น อันนี้3รุ่นนี้แตกต่างกันนะคะ ลูกค้านี่นะ ตัวนี้จะเป็นงานหัวเกียร์ไทเททรงไอรอนนะคะ ลูกค้าตัวนี้ราคา100กว่าบาทนะคะพี่ๆเอ้ยราคา120กว่าบาทนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะเป็นงานทรงนี้เห็นไหมลูกค้านี่จะเป็นแบบนี้เห็นปะลูกค้าจะได้เป็นงานแพ็กเกจกล่องไปนะคะ พี่ๆค่ะหนูเปิดให้ดู อากาศร้อนมากเลยอะหนูไม่อยากออกมาข้างนอกร้านเลย ถ้าไม่มาอันนี้หนูก็ไม่มานะเนี่ยอ่ะนี่ค่ะทุกคนนี่เป็นงานส่งไอรอนแบบนี้อ่ะตัวแรกใช่ปะแล้วก็มีหัวเกลียวไปให้3หัวอุ้ยพัดลมพัดมาเย็นหน่อยนึงโอ้ยร้อนร้อนร้อนอ่ะลูกค้าแล้วก็อันที่2ก็มีอีก ตัวนี้เป็นงานไทเทดำนะคะ ลูกค้า 24K นะเนี่ย ตัวนี้จะแพงกว่าพวกหน่อยนึง140กว่าบาทนะคะ ลูกค้านี่เห็นปะแต่มันเหมือนกันแต่มันต่างกันที่สีเห็นเมา งานน็อตนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานทรงธรรมดา90 92 บาท 95 บาทนะคะราคาประมาณนี้นะหนูขออนุญาตประมาณราคาเพราะว่าของในตะกร้ามันเยอะหนูจำไม่ค่อยได้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือทรงธรรมดาชอบทรงไหนจัดทรงนั้นค่ะพี่นี่ แล้วก็มีสั้นอีกหอม <laughs> แล้วก็มีสั้นอีกตัวหนึ่งนะคะ ลูกค้า ชอบสีไหนจัดได้เลยนะคะ จิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือกันเข้ามาได้เลยค่ะ